นั่นชื่อไหนไง
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อแม็กอะครับผม
อ่ะ อันนี้ทีมงาน
แม่ประนอม
เก็บฟางนะครับน้องแม็กนะฮะ
แม่ประนอม
แม่ประนอมนี่ใครอ่ะ
เป็นชื่อของ แม่
อ๋อทีมงานแม่ประนอม
เท่าแก่ครับ
เนี่ยฮะนี่น้องแม็ก แล้วนู่นนะฮะ
เบสครับ
เบสนะ น้องแม็ก นี่เขาชำนาญการในด้าน จัดเรียงฟางนะครับ ทีมงานมีรถเยอะแยะเลยฮะ ฟางชุดนี้นี่เอาไปส่งไหนครับ
อ๋อราชบุรีครับ
ราชบุรีนะ
ผมมาจากสระบุรีครับ
นี่แม็ก เบสอยู่ด้านบนนะครับ แม็กตัวใหญ่ก็ส่งอยู่ข้างล่างนะครับ แม็กกำลังดีส่งอยู่ข้างล่าง เขาเอาไปส่งวันนี้เลยไหมฮะ เอาไป
ออกวันนี้แหละครับ
ไปเอาตรงนาตรงใครมานาตรงไหนมา
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องถามคนทอย
อ๋อเขาทอยมานะ
ครับผมมาขึ้นอย่างเดียวครับ โอ้โห
นี่ครับ ไซโลครับ
ผมจะว่า
ไซโลเอาฟางขึ้นฮะ
เดินลงไปไหน
น้องเบสครับ นี่
เอาทำไม
น้องเบสทำอะไรครับอันนี้
เอารัดเชือกครับ
ต้องรัดใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะพัน
โอ้ถ้าเราไม่รัดนี่ร่วงแน่นอนนะ
ร่วงแน่นอนครับเอียงไปหน่อยเดียวก็ร่วงแล้วครับ
นี่ครับรถบรรทุกของเขา นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่เต้นะ ว่าพี่เต้จะเอาไปส่งที่ไหน พี่เต้เดี๋ยวฟางนี่เราจะเอาไปส่งที่ไหนอะฮะ
ราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับ
แล้วปกติพี่เต้อยู่ที่ไหนอะครับ
บ้านผมอยู่สระบุรีครับ
โอ้มารับฟางแถวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาเราไปส่งเขายังไงอะฟางก้อนละกี่บาท
อันนี้ผมวิ่งงานรับจ้างครับเหมือนเขา
อ๋อรับจ้าง
รับจ้างเจ้าของสวนเขาก็คิดเป็นก้อนครับ
ครับ
ก้อนแล้วตามระยะทางครับ13 บาท 4 บาท
ของเราอะนะเรารับจ้างอะ
ครับเราไปรับจ้างเอา
ครับได้ก้อนละกี่บาทที่เรารับจ้างขนส่งเนี่ย
ก็ อย่างไปราชบุรีนี่ก็ประมาณ13-14 บาทครับ
ก้อนนึงอะนะ
ครับก้อนหนึ่งต่อก้อน
ครับ แล้วไอ้ตัวกระบะเราเนี่ยมันเนี่ยเต็มเนี่ยมันได้ประมาณกี่ตันนะ
น้ำหนักของตัวกระบะใช่ไหมครับ
ใช่เพราะฟางเนี่ยรวมแล้วบรรทุกได้ประมาณกี่ตัน
ประมาณ2 ตันนะพี่
2 ตันนะ
น้ำหนักฟางนะครับแล้วก็มันจะมีแรงกดจากเทรลเลอร์มาอีกประมาณ
โอ้ แรงกด
ตันกว่าก็รวมๆประมาณ3 ตันหน่อยๆครับ
อือฮึ
เพราะว่ามีแรงกดมาอีกเพราะข้างหน้ามันไม่มีอะไรรับมันก็ใช้ตัวแม่รับแทนครับ
ครับ แล้วเราต้องทำอะไรช่วงล่างไหม
ข้างล่างก็มีพวกเสริมแหนบ
เสริมแหนบ
ก็
เพลา
เพลาเป็นเพลาเดิมไหวอยู่ครับ
เดิมเพลาเดิมเลยเหรอ
ครับเป็นเพลาเดิมครับใส่แม็กบรรทุกก็เยอะ
ครับแม็กบรรทุกไอตัวนี้ได้ถึง5
ก็ยาง
ตันอยู่มั้งตัวนี้แม็กตัวนี้เนาะ
เขาเคลมไว้ก็ประมาณ4 ตัน3 ตัน 4 ตัน
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่แม็กเพลาลอยเป็นแม็กเพลาเดิม
ครับ นั่นน่ะส่วนไอตัวหลังอะตัวหลังนี่มาตกกี่ตันเนี่ยพี่
ตัวหลังเฉพาะตัวหลังก็ตกประมาณ น่าจะอยู่ไม่6 ตันแล้วจะไม่ขาดครับ
เนาะ โอ้โหนี่ยาวมากเลยครับ ยาวพอกับ โอ้ยาวกว่ารถ
8 เมตรครับ
8 เมตรเนาะ
8 เมตรถ้ารวมคอก็เป็น9 เมตร
ครับ โอเคนะ ดูให้ผู้ชมดูความยาว มีรถทีมงานเขานะครับ รถทีมงานนะฮะ มีไซโล ผ้าใบนะครับ ไงก็ขอบคุณพี่เต้มากที่ให้ข้อมูลนะครับ
ครับผมครับ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา ดูการบรรทุกเขานะฮะยางมิชลินครับ เนี่ยเพลาเดิมครับ เพลาเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวดูแหนบเขานะฮะ แหนบ 1 2 3 4 5 6แหนบบรรทุก6เส้นและตัวเดิมอีก เป็น4เส้น10 อันพอดี เนี่ยเดิมๆครับ พอดีเลยนะพี่เต้ เนี่ย มันถึงอันนี้ไหม เวลาหลุมอะไรถึงไหมไม่โดน
ไม่โดนครับ
พอดีเลยเนาะ
ครับ
โอ้ นี่เนาะประมาณสักนิ้วเดียวเนาะ
ครับ
ของแท้เลยฮะ
ไปราชบุรีไปประจวบก็ไปมาครับ ครับประจวบระยองจันทร์ไปหมดครับ ก็มันมีคนส่งครับ จอดได้
เต้ไปแล้วนะฮะ ติดโค้งครับ ไปแล้วครับ